นขสิกขสูตร สูตรนี้ฟังแล้วก็ประทับใจมากเลย พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงช้อนฝุ่น เล็กน้อยไว้ที่ปลายพระนขาแล้ว ใช้เล็บเนี่ยนะช้อนฝุ่นขึ้นมาจากแผ่นดินเนี่ยนะ ที่มันเป็นฝุ่นนะพระองค์ไม่ได้ขุดแผ่นดินนะแต่ว่าฝุ่นมีอยู่แล้วอะ แล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ฝุ่นเล็กน้อยที่เราช้อนขึ้นไว้ที่ปลายเล็บนี้กับมหาปฐพีนี้อย่างไหนจะมากกว่ากัน นะ ฝุ่นในปลายเล็บเนี่ยนะ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาปฐพีนั้นแหละมากกว่า ฝุ่นเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงช้อนขึ้นไว้ที่ปลายพระนขานี้มีประมาณน้อย ย่อมไม่ถึงแม้ซึ่งการนับ ย่อมไม่ถึงแม้ซึ่งการเทียบเคียง ย่อมไม่ถึงแม้ซึ่งส่วนแห่งเสี้ยว เพราะเทียบมหาปฐพีเข้าแล้ว ฝุ่นที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงช้อนขึ้นไว้ที่ปลายพระนขามีประมาณเล็กน้อย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตว์กลับมาเกิดในหมู่มนุษย์มีประมาณน้อย สัตว์เกิดในกำเนิดอื่นจากมนุษย์มีมากกว่าทีเดียวฉะนั้นเหมือนกันที่มากกว่านี่คืออบายนะ ที่กลับมาเป็นมนุษย์หรือไปเป็นเทวดาเนี่ยนะพอๆกับฝุ่นในปลายเล็บ ทีนี้เราก็มาถามเรานี่เป็นฝุ่นหรือเป็นแผ่นดินกันแน่ นะ เพราะเหตุดังนี้นั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเราจักเป็นผู้ไม่ประมาทนะพระองค์ให้ตั้ง อะไร ว่าเราจักไม่ประมาทเนี่ยให้ศึกษาเลยนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แหละ ข้อความในอรรถกถากล่าวว่าบทว่าอัญญตระมนุสเสหิความว่า เหล่าชนที่จุติจากมนุษย์โลกแล้วไม่เกิดในมนุษย์โลกไปเกิดเฉพาะในอบายสี่มีมากกว่า เหมือนฝุ่นในมหาปฐพี ก็พระสูตรนี้ท่านรวมเทวดากับมนุษย์เข้าด้วยกันเพราะฉะนั้นพึงทราบว่า ผู้เกิดในเทวโลกมีประมาณน้อยเหมือนผู้ที่เกิดในมนุษยโลกฉะนั้น นะที่ไปเกิดเป็นเทวดาก็พอๆกับฝุ่นในเล็บนั่นแหละ ที่เอาสูตรนี้มาอ่านเพื่อที่จะได้ให้เห็นว่า ความคิดของเราเนี่ยนะอย่าได้ประมาทเลย นะถ้าคนที่ปล่อยจิตให้เป็นไปกับอกุศลไม่มันที่จะเจริญสิกขาสามเนี่ยนะ ว่าสังสารวัฏน่ากลัวขนาดไหนเพราะฉะนั้นในชั้นต้นที่สุดในการพิจารณาเรื่องกรรมบทให้แน่นๆหน่อยก็ดี ว่า นะในอารมณปัจจัยสิ่งเดียวนี้สามารถล่วงกรรมบทอะไรได้บ้างนะทุกๆอารมณ์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะ เอาเรื่องกรรมบทเนี่ยมาตรึกให้มากๆอย่างยกตัวอย่างนะ เดี๋ยวโยงเรื่องก่อน นิดหนึ่งว่าตอนแรกกล่าวว่าทุกๆอย่างเนี่ยเป็นอารมณปัจจัยของอาชีพหมดเลยใช่ไหม ในอาหารหนึ่งคำที่เราทานเข้าไปเนี่ยนะมีคนล่วงกรรมบทเพราะอาหารชิ้นนั้นเท่าไหร่ นะ ข้าวกว่าจะได้มาถ้วยหนึ่งเนี่ยนะชาวนาเนี่ยล่วงกรรมบทเท่าไหร่เนี่ยนะ แม่ครัวเป็นต้นล่วงกรรมบทเท่าไหร่ แล้วกว่าเราจะมาตักกินเนี่ยนะแล้วบางทีเนี่ยขณะที่ทานไปรสอร่อยบางทีล่วงกรรมบทมุสาวาทอีกอาศัยอาหารนั่นแหละ มันเป็นปัจจัยแห่งการล่วงกรรมบทตั้งมากมายมหาศาลอาศัยอาหารเหล่านั้นเป็นปัจจัยให้เกิดมิจฉาทิฏฐิเป็นต้นก็ได้ นะถ้าเอามาตรึกในลักษณะนี้บ่อยๆเราก็จะไม่ค่อยประมาทละนะ หรือว่าเอ๊ะชีวิตชักแห้งแล้งหรือเปล่า นะกุศลจิตเกิดบ่อยๆเอ๊ะชีวิตแห้งแล้งไปหรือเปล่านะไม่ค่อยสนุกเลยเนาะ
แต่เราก็ตรึกทางตรงกันข้ามในเรื่องกุศลกรรมบท10ก็ได้
ด้วยคือให้มองเห็นทั้งสองอย่างไง ให้เห็นทั้งฝ่ายดำและฝ่ายขาวนะในอารมณปัจจัยสิ่งเดียวนะแล้วก็เอาสายเนี่ยกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมเนี่ยนะเอา ศีลสิกขามาตั้งก่อน เป็นศีลได้ยังไงนะล่วงกรรมบทได้ไหมเสร็จแล้วถ้า พลาดนะก็สมาทานตั้งใจแล้วจะเห็นว่าอารัมมณปัจจัยที่เราอยู่ๆแล้วฟุ้งคิดขึ้นเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เป็นอารัมมณปัจจัยที่เกิดจากการหลงลืมสติส่วนใหญ่ที่อยู่ๆแล้วก็ลอยขึ้นลอยขึ้นทำให้เราผุดคิดเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะเหมือนกับเราเนี่ยเหมือนอารมณ์นั้นลอยมาหาเราที่ไหนได้เราเนี่ยแหละตรึกถึงเองนะเกิดจากวิตกของเรา วิตกเหล่านั้นเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ไม่ได้เกิด สิ่งที่เราคิดไม่ใช่เรื่องขณะนั้นเป็นไปกับกุศล นะเพราะการหลงลืมสติเพราะความประมาทนั่นเอง แล้ว ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆนะถ้ามีศรัทธาในคำสอนอยู่อย่างหนึ่งว่า ตบะและพรหมจรรย์นะไม่ใช่น้ำแต่เป็นเครื่องชำระเราได้นะอย่างน้อยที่สุดชำระ จิตขณะนั้นๆของเราได้แล้วยังเป็นอุปนิสัยให้กุศลธรรมชั้นสูงเกิดขึ้นได้ ถ้าปูพื้นฐานเรื่องกุศลศีลเหล่านี้บ่อยๆนะกรรมบทมาตั้ง เสร็จแล้วอินทรีย์สังวรจะมากขึ้นปัจจยสานิสิตศีลก็จะมากขึ้นนะขอให้มั่นคงในเรื่องของกรรมบท